สวัสดีวันพฤหัสบดีนะลูกนะคะ เป็นอย่างไรบ้างลูก ช่วงนี้ฝนตกทุกวันดูแลสุขภาพนะคะ ภาษาไทยของคุณครูวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ภาษา การใช้ภาษาไทยของเรานี่แหละนะคะ ภาษาไทยของเราเนี่ยเป็นภาษามาตรฐาน หรือเรียกอีกอย่างว่าภาษากลาง เป็นภาษาที่บุคคลในสังคมไทยใช้ร่วมกันนะคะกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีใช้ขึ้น เพื่อใช้ในราชการและใช้สื่อสารทั่วไปในหมู่คนไทยทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ใช้เหมือนกัน ถึงได้เรียกว่าภาษากลาง หรือภาษามาตรฐานนะคะ สิ่งที่ควรศึกษาในภาษาไทยมาตรฐานก็คือ ภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับภาษาพูดและภาษาเขียน อันดับแรกเรามารู้จักความหมายของภาษาพูดกันค่ะ ภาษาพูด เป็นภาษาที่ใช้พูดกัน ไม่มีความพิถีพิถันในการใช้ภาษา สร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง มักใช้กับคนที่มีความสนิทสนม เพื่อนฝูง และคนในครอบครัว นอกจากนี้ยังนำไปใช้ในการเขียนนิทาน นิยาย เขียนข้อความในการติดต่อสื่อสารกัน แบบไม่เป็นทางการ การใช้ภาษาพูดล่ะคะ มีวิธีใช้อย่างไร ใช้ภาษาที่เป็นกันเอง มีความสุภาพ คำนึงถึงบุคคลและกาลเทศะ และมักเป็นภาษาที่ผู้พูด ผู้ฟัง ได้สื่อสารกันโดยตรง โอกาสในการใช้ โอกาสในการใช้ภาษาพูด ใช้ในโอกาสที่มีการสนทนา สัมภาษณ์ อภิปราย พูดรายงาน พูดโต้วาที หรือใช้ในการติดต่อซื้อขายกันเป็นต้นนะคะ ภาษาเขียนล่ะคะ ภาษาเขียนเป็นภาษาที่มีความเคร่งครัด และมีแบบแผนการใช้ คำนึงถึงหลักภาษาเพื่อความถูกต้องในการสื่อสาร มักใช้ในการเขียนมากกว่าการพูด ตัวอย่างภาษาพูดกับภาษาเขียน ภาษาพูดยังไง ภาษาเขียนอย่างไร กิน ถ้าเป็นภาษาเขียนต้องใช้คำสุภาพ รับประทาน อ้วก ใช้อ้วกไม่ได้นะในภาษาเขียนต้องใช้คำว่าอาเจียน หัว ถ้าเราพูดกันเองก็หัว แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนต้องใช้คำว่าศีรษะนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ เราลองมาดู ตัวอย่างการเปรียบเทียบกันใช้ภาษาพูดและภาษาเขียนที่เป็นประโยคกันนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ การเปรียบเทียบภาษาพูดกับภาษาเขียนที่เป็นประโยคนะคะมีวิธีการเปลี่ยนอย่างไร มาดูกันเลยลูก อย่าส่งเสียงดังเวลากินข้าว นะคะ เราจะเปลี่ยนประโยคนี้ให้เป็นภาษาพูดเป็นภาษาที่เป็นทางการภาษาสุภาพอย่าคำว่าอย่าเปลี่ยนเป็นห้าม คำว่าเวลา ใช้คำว่าขณะ กินใช้คำว่า รับประทาน ข้าว เราอาจจะเปลี่ยนเป็นว่าคำว่าอาหารก็ได้หรือจะเป็นข้าวก็ได้นะคะ อย่าส่งเสียงดังเวลากินข้าว เปลี่ยนเป็นภาษาเขียนค่ะ ห้ามส่งเสียงดังเวลา รับประทานอาหารหรือห้ามส่งเสียงดังขณะรับประทานอาหารอันนี้เป็นตัวอย่าง นะคะ ต่อไปแม่ไม่สบายจึงไปหาหมอ เป็นภาษาพูดของเรา นะคะที่ใช้กันชินใช้กันในครอบครัวใช้กันในเพื่อนฝูงแต่ถ้าเป็นภาษาเขียนต้องเปลี่ยนให้สุภาพค่ะ แม่ไม่สบายจึงไปพบแพทย์ คำว่าหาก็เปลี่ยนเป็นพบหมอเปลี่ยนเป็นแพทย์นะคะ ต่อไปค่ะ บ้านฉันเลี้ยงหมาหลายตัว นะคะ อันนี้เปลี่ยนคำเดียวเลยบ้านฉันเลี้ยงสุนัขหลายตัวนะคะ เปลี่ยนเป็น ภาษาเขียนให้สุภาพมากขึ้นนะคะ คุณแม่ฉันไปหาหมอฟัน หมอฟันถ้าเป็นภาษาเขียนต้องใช้คำว่าอะไรลูก ทันตแพทย์ ก็เปลี่ยนทั้งประโยคคุณแม่พาฉันไปพบทันตแพทย์นะคะ เขารักเมียมาก เมีย ถ้าเป็นภาษาเขียนหรือภาษาสุภาพ ต้องเปลี่ยนเมียเป็น ภรรยาเขารักภรรยามาก ฉันปวดหัว นะคะ อันนี้ไม่ยากเลย นะคะฉันปวดศีรษะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ยังมีคำอีกหลายคำลูกนะคะขึ้นอยู่กับวิธีการใช้ของเราว่าคำไหน ควรจะใช้กับใคร เราพูดกับใครควรจะใช้คำพูดแบบไหนนะคะการพูดจา การนอบน้อม การพูดจาไพเราะอ่อนหวานเป็นคุณสมบัติของคนไทยนะลูกนะคะ ใช้ให้เหมาะกับบุคคลและกาลเทศะ ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนดูวิดีโอ วิดีโอนี้ นักเรียนตั้งใจดูนะลูกมันจะเป็นคำตอบ ในแบบฝึกหัดของนักเรียนในวันนี้นะคะมีคำตอบนะคะตั้งใจดูนะคะไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
เขียน สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เรารู้จักการเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันไปแล้ว เรามารู้จักกับการพูด การเขียนกันบ้างนะคะ ซึ่งในชีวิตประจำวันนั้น น้องๆ เคยสังเกตกันไหมคะ ว่าการพูดกับการเขียนจะแตกต่างกัน แต่เอ๊ะแล้วจะแตกต่างกันยังไงล่ะ ถ้าอยากรู้เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เสียงกล้าวบ่นพึมพำอยู่คนเดียว หลังจากที่มีจดหมายจากบุรุษไปรษณีย์มาส่ง
เอ๊ะ ทำไมดูเขียนเป็นทางการจัง
เป็นอะไรไปกล้าวบ่นอะไรอยู่คนเดียว
ก็สงสัยนะสิพี่เก่งว่าทำไมจดหมายถึงดูเขียนเป็นทางการจัง
ไม่เห็นยากเลยกล้าว ก็เนี่ยเป็นภาษาเขียนไง
ภาษาเขียนอะไรไม่เข้าใจช่วยอธิบายให้กล้าฟังหน่อยสิ
ได้สิ ก่อนอื่นเลย กล้าวจะต้องรู้ว่า ภาษาไทยมาตรฐานหรือภาษากลางนั้น เป็นภาษาที่บุคคลในสังคมไทย ร่วมกันกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีใช้ขึ้น เพื่อใช้ในราชการ และสื่อสารทั่วไปในหมู่คนไทยทั่วประเทศ
แล้วภาษาไทยมาตรฐานคืออะไรเหรอ
ภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษาพูดและภาษาเขียนไงล่ะ เรามาดูลักษณะของภาษาพูดกันก่อนนะ สิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นได้ก็คือ เป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันด้วยการพูด ต่อมาคือจะเน้นการพูดสร้างความรู้สึกที่เป็นกันเอง ไม่นิยมใช้ภาษาเขียนในภาษาพูด ยกเว้นการกล่าวอ้างถึง ไม่เคร่งครัดการใช้ถ้อยคำและหลักเกณฑ์ตามแบบแผนของภาษามากนัก ต่อมาจะต้องใช้ภาษาให้ถูกต้อง คำนึงถึงความเหมาะสมกับเวลา เหตุการณ์สถานที่และบุคคล และสุดท้ายเน้นการใช้ถ้อยคำสุภาพ
แล้วลักษณะของภาษาเขียนล่ะ
ลักษณะของภาษาเขียนก็จะเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันด้วยการเขียนเป็นตัวหนังสือและตัวเลขแทนการพูดใช้ภาษาพูดปะปนในภาษาเขียนได้ในบางลักษณะเช่น นิทาน นิยาย เรื่องสั้น หนังสือพิมพ์เป็นต้น ต่อมาจะเคร่งครัดการใช้ถ้อยคำและหลักเกณฑ์ตามแบบแผนของภาษาซึ่งจะต้องใช้ภาษาให้ถูกต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับเวลา เหตุการณ์ สถานที่และบุคคล สุดท้ายจะต้องเน้นการใช้ถ้อยคำสุภาพจ้า เรามาดูตัวอย่างภาษาพูดและภาษาเขียนกันนะคะ
กล้าวก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีอะว่าภาษาพูดกับภาษาเขียนต่างกันยังไง พี่กิ่งช่วยยกตัวอย่างให้ดูหน่อยสิ
ได้สิ อย่างเช่นประโยคที่ว่า แม่โทรมาอยากพูดด้วย คือภาษาพูด ส่วนภาษาเขียนก็คือ คุณแม่โทรศัพท์มาต้องการพูดด้วย ต่อมา กินข้าวผัดดีกว่านะ คือภาษาพูด ส่วนภาษาเขียนคือประโยคที่ว่า รับประทานข้าวผัดกันดีกว่า พอจะเข้าใจบ้างหรือยังล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นลองยกตัวอย่างให้พี่ดูหน่อยสิ
ประโยคที่ว่าวินลื่นพรืดหงายท้องพลึงเลยคือภาษาพูด ส่วนวินลื่นล้มหงายท้องทันทีคือภาษาเขียนใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วจ้า
ดูประโยคต่อมาดีกว่า นั่นก็คือไม้ดอกในไทยมีเยอะมากคือภาษาพูด ส่วนไม้ดอกในประเทศไทยมีหลากหลายพันธุ์คือภาษาเขียน
ส่วนประโยคสุดท้ายก็คือเด็กพวกนั้นทำงานตัวเป็นเกลียว คือภาษาพูด และเด็กกลุ่มนั้นขยันมาก คือภาษาเขียนจ้า รู้จักกับภาษาพูดและภาษาเขียนกันไปแล้ว ก็ให้รู้กันแล้วนะคะว่าแตกต่างกันอย่างไร แล้วน้องๆก็อย่าลืมนำภาษาพูดและภาษาเขียนนำไปใช้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว คงต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคาบหน้า สวัสดีค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วเป็นอย่างไรบ้างลูกนะคะ เรื่องภาษาพูดกับภาษาเขียนนักเรียนเข้าใจเนื้อหามากขึ้นนะคะสามารถนำไปใช้นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดของเราเลยค่ะนักเรียนหยิบใบงานที่คุณครูแจกให้นักเรียนไปนะคะมีด้านหน้ากับด้านหลัง ด้านหน้าเนี่ย ลักษณะของภาษาพูดกับภาษาเขียน นักเรียนหาคำตอบได้เลยในวิดีโอที่ดูนะคะ ส่วนด้านหลัง นะคะเขาก็อธิบายไว้เลยค่ะข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะเขาอธิบายคำตอบให้นักเรียนเลย นักเรียนมาดูข้อหกนะคะ ข้อหกเนี่ย ที่จริงก็ไม่ยากหรอกแต่คุณครูต้องอธิบายก่อนนะคะ ข้อหกนะคะ ยายอ้วก ในรถเมล์ นะคะ ถ้าเป็นภาษาเขียนต้องใช้คำสุภาพอ้วกก็เปลี่ยนเป็นอาเจียน รถเมล์ก็เปลี่ยนเป็น รถประจำทาง นะคะเปลี่ยนทั้งประโยคก็คือ คุณยายอาเจียนในรถประจำทางนะคะ เข้าใจไหมลูก นะคะ ไม่ยากเลยนะคะเพียงแต่ใช้ถ้อยคำให้เหมาะกับ บุคคลนะคะแล้วก็ใช้คำสุภาพ มาดูข้อเจ็ดกันค่ะ สมชายป่วยอาการโคม่านะคะ โคม่านี่เป็นภาษา ต่างประเทศนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาของเราเป็นภาษา ที่สุภาพนะคะสมชาย ไม่สบายนะคะอาการ โคม่าเปลี่ยนเป็นวิกฤตค่ะสมชายไม่สบาย อาการวิกฤตนะคะ ป่วยเปลี่ยนเป็นไม่สบาย นะคะต่อไปข้อแปดมุนีเขาเป็นคนขี้ตืด นะคะ ถ้าเราคุยกับเพื่อนเราก็สามารถใช้คำนี้ได้แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนเนี่ย ขี้ตืด ต้องเปลี่ยนเป็นตระหนี่ค่ะมุนีเขาเป็นคน ตระหนี่นะคะ การจะบินไปประชุมที่เมืองนอกนะคะ การเป็นชื่อคน นะคะคนบินไม่ได้ลูกอันนี้เป็นภาษาพูดนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนต้องเขียนให้ถูกต้องตามหลักภาษาและการใช้ภาษาการจะเดินทางไปประชุมที่ต่างประเทศนะคะเมืองนอกก็คือ ต่างประเทศนะคะโชเฟอร์คนนี้ขับรถอืดอาดมากอืดอาดนะคะควรจะใช้คำว่าอะไรลูก นะคะ โชเฟอร์เป็นคำภาษาต่างประเทศเป็นคำภาษาอังกฤษเปลี่ยนจากโชเฟอร์เป็นคนขับรถคนนี้ขับ รถช้ามากนะคะนักเรียนเข้าใจไหมลูกนะคะ ทำแบบฝึกหัดนะคะทำทั้งด้านหน้าและด้านหลังไม่ยากเลยค่ะ ในวิดีโอมีคำตอบให้ครบเลยคุณครูก็มาเพิ่มเติมให้อีกห้าข้อนะคะเขียนตัวบรรจงหน่อยนะลูกหวัดมากไปคุณครู เวลาตรวจในโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างลำบากนะคะเขียนภาษาไทยต้องมีหัวนะคะ ทำเสร็จแล้วส่งให้คุณครูดูเลยค่ะคุณครูจะได้เช็คว่าวันนี้ใครส่งงานบ้างสำหรับภาษาไทยของคุณครูวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะนักเรียนจะได้พักผ่อนบ้างนะคะ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้คิดถึงทุกคนนะคะ